สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวว่าผมฉีดไฟเซอร์เข็มที่ สี่ แล้วมีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนคงจะทราบกันว่าผมไปฉีดไฟเซอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟเซอร์รุ่นที่ สอง ที่สามารถป้องกันสายพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็โอไมครอน บี เอ จุดสี่ กับจุดห้า ได้นะครับ ทีนี้ที่อเมริกาเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับว่าเวลาที่เราไปฉีดเนี่ยนะครับผมก็จะไปฉีดที่ร้านยานะครับ แต่ตอนแรกมันก็จะมีฉีดที่โรงพยาบาลบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คือที่อเมริกาส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เน้นการฉีดที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่เหมือนที่เมืองไทยที่อาจจะต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลที่นี่เนี่ยก็ร้านขายยาร้านขายของชำที่มีสาขาเยอะๆเขาก็จะไปฉีดกันตรงนั้นนะครับ อย่างผมจะไปฉีดที่ร้านยาหนึ่งชื่อว่า ซี วี เอส นะครับ ที่นี่ก็มีเต็มไปหมดนะครับ มีทุกรัฐนะฮะ แล้วร้านนี้ก็ขายของทั่วไปเยอะแยะไปหมด แล้วก็มีที่ขายยาอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ถ้าเป็นวัคซีนเข็มใหม่เนี่ยมันต้องจองนะครับ คือต้องจองผ่านอินเทอร์เน็ตไปนะฮะ มันไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ไปขอฉีดได้เลยเหมือนในรุ่นก่อนๆนะครับ ทีนี้ ของผมเนี่ยทำไมผมได้ฉีดไฟเซอร์ไม่ได้ฉีดโมเดอร์นา จริงๆผมไม่ได้เลือกอะไรมากมายนะครับ คือเลือกวันที่ผมสามารถไปฉีดได้แล้วก็เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ดูว่าวันนั้นมันมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ปรากฏว่าวันที่ผมว่างเนี่ยมันก็มีอยู่อย่างเดียวคือไฟเซอร์ ผมก็เลยดวงได้ไฟเซอร์ไปทั้งหมด สี่ เข็มนะฮะ คือ สาม เข็มแรกก็ไฟเซอร์ แล้วก็เข็มที่สี่นี้ก็เป็นไฟเซอร์เหมือนกันนะฮะ โดยเข็มที่สามเนี่ยผมฉีดไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ แล้วก็พอมาปีนี้เราก็ไป boost ด้วยเข็มยี่ห้อเอ่อเข็มตัวใหม่นะครับ ที่สามารถป้องกันได้มากขึ้นนะครับ เวลาผมไปฉีดเนี่ยก็จะแตกต่างจากเมืองไทยอย่างหนึ่งคือที่นี่จะไม่มีการถามอะไรมากมายเลยนะครับ ไม่มีการถามว่าเคยเป็นโควิดมาก่อนหรือเปล่า มีอาการอะไรไหมนะครับ เคยฉีดวัคซีนแล้วสงสัยอะไรหรือเปล่านะครับ เขาจะถามแค่ว่าเออเคยฉีดวัคซีนมาก่อนไหมฉีดแล้วมันมีอาการอย่างไรบ้าง แล้วมีข้อสงสัยอะไรไหมนะครับ ถามแค่นี้เลยนะฮะ ไม่มีถามอะไรอย่างอื่นว่ามีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูงอะไรหรือเปล่า เบาหวานไหมนะครับ เป็นเกาต์เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่มีถามพวกนั้นนะฮะ ไม่ถามว่าเคยเป็นโควิดมาก่อนไหม แล้วก็ ไม่มีการมานั่งวัดความดันวัดชีพจรวัดทุกอย่างไม่มีนะครับ ไม่มีก็คือเดินเข้าไปแจ้งชื่อนะครับ เอาบัตรที่ฉีดวัคซีนยื่นให้เขานะครับ แล้วก็ไปฉีดเลยนะ ฉีดเสร็จปุ๊บก็นั่งรอ สิบถึงสิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเลยนะครับ ดังนั้นที่อเมริกาเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องว่าเออเคยเป็นโควิดมาก่อนแล้วห้ามฉีดวัคซีนนะไปที่โรงพยาบาลเขาไม่ฉีดให้ภายใน สาม เดือนนะไม่มีนะครับที่อเมริกาคือเป็นปุ๊บกักตัวเสร็จก็ฉีดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะที่จะทำแบบนั้น แล้วอเมริกาคือทำแบบนี้มาแล้วเป็นปีแล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่งมาทำนะฮะอย่างที่ผมถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยผมก็จะบอกตั้งแต่เป็นปีแล้วนะครับว่าหายแล้วกักตัวเสร็จก็ไปฉีดได้เลยนะครับ อาการข้างเคียงที่ผมฉีดไปแล้วเจออะไรบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่ามันมีมีเจ็บบริเวณแขนที่ฉีดก็คือผมฉีดที่กล้ามแขนข้างซ้ายนะครับ แต่ว่ามันสำหรับผมผมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ บางคนบอกว่าโอ๊ยฉีดแล้วมันแขนยกไม่ขึ้นเลย ผมก็ยกได้ปกติ ผมก็ไปออกกำลังกายได้ตามปกตินะครับ นี่ก็เพิ่งไปเล่นเวทมานะครับ ตามธรรมดาไม่ได้ไม่ได้งดการเล่นเวท ไม่ได้ลดการออกกำลังกายลงแต่อย่างใดออกได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ไม่ได้บอกว่าโอ้จะต้องมีอะไรคือผมไม่ได้มีอาการอะไรเลย นอกจากว่ามีอาการปวดนะครับ เข็มก่อนถ้าใครติดตามผมผมจะมีอาการหิวนะครับ เข็มนี้ก็หิวเหมือนกันนะครับ แต่มันจะไม่มากเท่ากับเข็มแรกที่ผมฉีดนะครับ ก็มีการหิวบ้างนะครับ ไข้ไม่มีนะครับ ไม่มีอาการเพลีย ไม่มีอาการ อะไรเลยนะครับ นอกจากเจ็บบริเวณที่ฉีดแล้วก็ มีการหิวเล็กน้อยนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็สบายครับ ออกกำลังกายได้หมดนอนหลับกินอิ่ม นะฮะหลายๆคนก็คงจะได้ข่าวว่าเออไม่อยากจะไปฉีดเพราะฉีดแล้วมันมีผลข้างเคียงเยอะแขนบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มันก็อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันไปในแต่ละคนที่แต่ละคนจะมีการตอบสนองต่อวัคซีนไม่เหมือนกัน แล้วก็มีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเคยมีผลข้างเคียงอะไรมาก่อนเนี่ย ผลข้างเคียงหลักๆที่เราเจอกันก็คือมีอาการไข้ปวดหัวนะครับ ปวดที่แขนเยอะ บางคนปวดมากๆนะครับ คล้ายๆกับเวลาที่ไปฉีดบาดทะยักเนี่ย บางคนฉีดบาดทะยักแล้วยกแขนไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ เจอได้นะครับ บางคนฉีดแล้วมันบวมแดงนะครับ หรือเรียกว่าโควิด arm นะครับ จริงๆไม่ได้เป็นจากโควิดนะครับ แต่เป็นจากโควิดวัคซีน arm มากกว่า ก็คือเป็นแขนที่เกิดจากการฉีดวัคซีนโควิดมันจะบวมแดงเยอะนะครับ ก็เป็นได้นะ อาการพวกนี้ก็เจอเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ เพราะว่าบางคนมีอาการ มันแสบ แสบยอดอกเหมือนกับอาการโรคกระเพาะกำเริบ ดังนั้นเนี่ย เวลาก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนในคนที่เคยมีปัญหาพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าก็ทานไทลีนอลไปเลยสิครับ ทานพาราเซตามอลไปตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนฉีดสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านมีโรคกระเพาะมีโรคกรดไหลย้อนแล้วกลัวมันกำเริบ ท่านก็ทานยาลดกรดตั้งแต่ก่อนจะไปฉีดนะครับ แล้วหลังจากฉีดเสร็จแล้วก็ทานต่อเนื่องสักระยะหนึ่งจนกระทั่งท่านรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันปกติแล้วก็หยุดทานนะครับ ส่วนใหญ่จะกินเวลาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ท่านจะทานพวก ยาลดกรดนะครับต่อเนื่องนะครับ อ่าแต่ว่าแนะนำว่าทานต่อเนื่องหมายความว่าไม่ใช่ทานทานหยุดหยุดไม่ใช่ทานเฉพาะมีอาการนะครับ ท่านทานไปเลยต่อเนื่องนะครับ จนกระทั่งครบ ว่าท่านไม่มีปัญหาแล้วละสักเจ็ดวันเนี่ยอย่างมากแล้วก็หยุดยาได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านที่กำลังมีกรดไหลย้อนอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ควรจะทานยาต่อไปเลยนะครับ ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการไปฉีดวัคซีนนะครับอ่าไปฉีดได้นะครับ ทานยาต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิบัติตัวเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย้อนเช่นการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับการที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเดินย่อยสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับอย่านั่งตัวกับที่อย่านอนลงนะครับเพราะมันจะยิ่งเป็นนะครับแล้วถ้ากลางคืนเนี่ยในช่วงระยะเวลาสองชั่วโมงก่อนเข้านอนก็อย่าไปทานอะไรนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งเป็นได้นะ ส่วนเรื่องอาการปวดเรื่องไข้พวกนี้ก็คือทานไทเลนอลได้ปกตินะครับแนะนำว่าท่านทานดักไว้ตั้งแต่ก่อนจะไปฉีดนะครับไม่ใช่ไปทานตอนที่อาการเป็นแล้วนะครับเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะ หายากหน่อยนะครับ แต่ถ้าท่านทานไทเลนอลไปแล้วนะครับหลังจากนั้นยังมีอาการอยู่อีกนะครับอาการมันเยอะจนรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าท่านไปทานยากลุ่มอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นยาไอบูโปรเฟนนาพร็อกเซนพวกนี้นะครับสามารถทานได้หรือบางคนทานตัวที่ชื่อว่า etoricoxib ยี่ห้อ Arcoxia ก็สามารถที่จะทานได้เช่นกันนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรห้ามทานนะครับ ที่อเมริกาไม่มีการงดพวกนี้ผมก็เห็นจริงๆเรื่องพวกนี้ที่ประเทศไทยผมได้ข่าวมาว่าบางคนบอกว่าห้ามทานนะยาพวกนี้หมอคนนั้นห้ามทานคนนี้ห้ามทานไม่มีห้ามครับทานได้นะฮะมันไม่ได้ไปกดภูมิต้านทานอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับท่านสามารถที่จะทานได้แล้วภูมิต้านทานท่านก็มีเหมือนปกตินะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าทานพวกนี้แล้วจะมีปัญหานะผมก็ทานไทลินอลตั้งแต่ก่อนที่จะไปฉีดนะครับเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะตอบสนองยังไงแต่ผมก็กันไว้ก่อนก็คือกินไปนะครับแต่ว่าหลังจากฉีดแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรผมก็ไม่ได้ทานต่อนะครับคือทานครั้งเดียวแล้วจบไปเลยนะ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรอย่างอื่นนะครับบางคน ถ้าย้อนไปในช่วงที่วัคซีนมาใหม่ๆแรกๆนะครับก็จะมีบอกว่า ต้องนอนให้พอห้ามกินกาแฟห้ามอะไรพวกนี้จริงๆมันไม่ได้ห้ามขนาดนั้นนะฮะถ้าท่าน ไม่มีปัญหาอะไรก็ไปฉีดได้เลยนะครับท่านทานกาแฟประจำท่านก็ทานต่อนะครับ อ่าไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับเจ็บป่วยอะไรก็จริงๆไม่ได้ห้ามนะครับยกเว้นว่าถ้าท่านเป็นโควิดอยู่ก็แนะนำว่ากักตัวให้ครบก่อนแล้วไปฉีดนะครับกักตัวให้ครบก่อนแล้วไปฉีดนะฮะ ถ้าท่านเคยฉีดเข็มก่อนมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันมีวัคซีนรุ่นใหม่นะครับซึ่งผมเห็นว่าเอ๊ะมันจะเข้าประเทศไทยแล้วนี่ครับใช่ไหมฮะเห็นประเทศไทยสั่งไปแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปถึงเมื่อไหร่นะครับอย่างน้อยๆท่านจะต้องเว้นระยะจากวัคซีนรุ่นเก่า สองเดือนนะครับ สองเดือนต่อให้ท่านฉีดมากี่เข็มไปแล้วก็แต่นะครับผมแนะนำว่าท่านควรจะไปฉีดวัคซีนรุ่นใหม่ด้วยนะครับอ่าฉีดวัคซีนรุ่นใหม่ด้วยโดยห่างจากเข็มก่อนอย่างน้อยสองเดือนนะครับอ่าดังนั้นบางคนจะกังวลว่าเอ๊ะเนี่ยตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าเข็มรุ่นใหม่มันจะเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเราถึงเวลาที่เราจะต้องไปฉีดกระตุ้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีไม่ต้องกลัวครับฉีดได้นะครับแล้วฉีดได้มันก็ไม่ได้แปลว่าท่านห้ามฉีดเข็มรุ่นใหม่ได้นะครับ อ่า แล้วสมัยก่อนผมเห็นมีบางคนออกมาบอกว่าโอ้ยฉีดหลายเข็มเดี๋ยวมันจะเป็นภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจะทำให้ไม่สามารถตอบสนองต่อวัคซีนรุ่นใหม่หรือเปล่าจะทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอลงไม่จริงสักอย่างเลยนะครับพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่านที่พูดนี่คือ เขาเอาอะไรเป็นหลักฐานนะครับ อ่ะต่อให้คนเหล่านั้นที่ออกมาพูดเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆก็ตามนะครับท่านลองคิดดูนะครับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกหนึ่งคนนะครับแต่ที่อเมริกาเนี่ยมี ซี ดี ซี นะครับหรือศูนย์ควบคุมโรคของอเมริกาซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอยู่เป็นหมื่นคน นะครับ ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับทุกๆอย่างนะท่านจะเชื่อผู้เชี่ยวชาญหนึ่งคนหรือท่านจะเชื่อผู้เชี่ยวชาญรวมกัน หนึ่งหมื่น คนแล้วออกคำแนะนำมา ถ้าเป็นผมนะครับต่อให้ผมไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นทางด้านการแพทย์ผมจะเลือกเชื่อ ซี ดี ซี เพราะว่านั่นเป็นการรวมสมองของคนที่เชี่ยวชาญทุกๆสาขาออกมานะครับผมจะไม่เลือกเชื่อ คนคนเดียวที่บอกว่าโอ้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมมุติเป็นด้านไวรัสวิทยาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันวิทยาเป็นศาสตราจารย์ด้าน ไวรัสด้าน ภูมิคุ้มกันด้านวัคซีนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคนนั้นออกมาพูดเพียงแค่หนึ่งคน ออกมาเตือนนะครับว่าเดี๋ยวภูมิมันไม่ดีอย่างนั้นนะแต่ ซี ดี ซี ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญเป็นหมื่นๆคน ออกมาให้ข้อมูลตรงกันข้ามผมจะเลือกเชื่อ ซี ดี ซี เดี๋ยวนี้แหละครับผมจะไม่สนใจว่าข้อมูลอะไรแชร์มาทาง ไลน์ หรือใครออกมาพูดทางโทรทัศน์ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการเลือกเชื่อข้อมูลนะครับเราต้องดูด้วยว่าโอเคคนไหนที่มีโอกาสที่เราจะเชื่อได้ดีมากกว่านะครับ ดังนั้น ทั่วไปไม่ต้องกังวลนะครับ ผมก็ไปฉีดมาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วผมฉีดมาทั้งหมดสี่เข็มตามที่มีการแนะนำออกมาจาก ซี ดี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับตามอายุของผมนะครับนั้นผมก็ฉีดสามเข็มแรกเป็น Pfizer เข็มที่สี่ผมก็ฉีดเป็น Pfizer ผมไม่ได้เลือกฉีดโมเดอร์นาเพราะว่าวันที่ผมไปฉีดเนี่ยมันมีแต่ Pfizer นะครับแต่ถ้ามันมีโมเดอร์นาผมก็ฉีดโมเดอร์นาเช่นกันนะฮะผมไม่ได้สนใจว่าตัวไหนมันเป็นอะไรแต่ผมสนใจว่ามีตัวไหนให้ผมฉีดได้เร็วกว่าในวันที่ผมสะดวกเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันอะไรนะแต่ว่าถ้าท่าน ไม่สะดวกใจจะฉีด Pfizer ท่านจะไปฉีดโมเดอร์นาก็ได้นะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกใจโมเดอร์นาก็มา Pfizer ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยผมไม่ได้แนะนำว่าท่านควรจะไปฉีดนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานที่ท่านได้เนี่ยมันจะไม่สูงเท่ากับ Pfizer และโมเดอร์นาแน่ๆนะฮะ Pfizer อย่างที่ผมบอกนะครับเข็มรุ่นใหม่เนี่ยสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุสิบสองขึ้นไปนะครับแล้วก็ โมเดอร์นาเนี่ยตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นไปนะครับอ่าอันนี้คือเป็นวิธีแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำแนะนำนี้ในอนาคตก็ได้นะครับถ้ามีการ มีผลออกมาจาก ซี ดี ซี เพิ่มขึ้นนะครับอ่านี่ก็คือเป็นทั้งหมดที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับคือตัวเองฉีดมาก็ออกกำลังกายได้ตามปกติกินได้ปกตินะครับกินกาแฟกินทุกอย่างได้ไม่ไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นนะครับกินยาแก้ปวดก็กินได้นะครับผมก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาใดทั้งสิ้นถ้าใครที่มีปัญหาจากเข็มแรกก็รับประทานยาดักไว้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนท่านที่บอกว่าแพ้วัคซีน ผมอยากจะให้แน่ใจก่อนนะครับว่ามันแพ้จริงๆ หรือว่ามันเป็นแค่ผลข้างเคียงนะครับ เพราะถ้าท่านแพ้จริงๆ เช่น มีผื่นขึ้นตามตัวนะครับ มีหน้าบวมปากบวมนะครับ หายใจไม่ออก ต้องรักษาในโรงพยาบาลแบบนี้แพ้จริงๆ โอเค ท่านฉีดโมเดอร์นากับ Pfizer ไม่ได้ละ ท่านจะต้องฉีดตัวรองลงไปก็คือตัว แอสตราเซเนกา นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ใช่มีอาการเหล่านี้ เช่นว่า โอ้ มันปวดแขนมากเลย มันป่วยไปเลย มันรู้สึกไข้ขึ้น มีอาการ เพลียนะครับ ปวดหัว นอนไม่หลับ บางคนก็นอนหลับมากจนเกินไป กลุ่มพวกนี้เป็นแค่อาการข้างเคียง ซึ่งท่านกินยาดักไว้ได้นะครับ กินยาดักไว้ได้นะ ดังนั้นท่านควรจะฉีดเข็มเดิมแล้วไปกินยาดักนะครับ ไม่ใช่เป็นข้อห้ามในการฉีด เพราะว่าหลายๆคนก็มาบอกว่ามันเป็นข้อห้าม หมอบอกว่าเออห้ามฉีดแล้วท่านฉีดแล้วเป็นอย่างง้นอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ฉีดได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ